สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องฮิม-ดง Channel นะครับมื้อนี้ก็ได้มาออกกิจกรรมอยู่สวนของท่านกำนันชัดชัยชัยโยธา นะครับ ท่านเฮ็ดเกษตรมาได้จักปีแล้วนะครับ มีแรงบันดาลใจจังใดจังใดมาเฮ็ดการเกษตรนะครับลุงเชียนก็สิสอบถามเพิ่นนะครับ เพื่อเกิดแรงบันดาลใจให้พี่น้องสวัสดีครับท่านชัดชัยครับ
สวัสดีครับ
ท่านชัดชัยอยู่เฮ็ดการเกษตรอยู่ที่บ้านใดเนาะครับ
ครับอยู่บ้านทับสร้างตำบลสำโรงอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับ
ท่านเฮ็ดมาได้จักปีแล้วเนาะครับ
แปลงโคกหนองนากำลังเฮ็ดได้3 ปี แต่ว่าส่วนป่าเนี่ยครับปลูกได้ประมาณ10 ปีแล้วครับ เป็นป่าไม้ยูคาเอ้ยไม้ย่างเป็นป่าไม้ย่างครับ
อ๋อ ครับ เดี๋ยวเราย่างไปนำก็ได้เดี๋ยวคุยไปนำ
ครับ ครับ
อันนี้ต้นหญ้าต้นไม้ที่เราเห็นนี่ปลูกมาได้จักปีแล้วเนาะ
ครับ น่าสิประมาณ5-6 ปีถึง10 ปีเนี่ยแหละครับ
ประมาณ5-6 ปี
ครับ แล้วก็มีต้น พะยุงต้นพะยุงต้นยางนา ครับ อันนี้เดิมที่กับปัจจุบันมันเป็นหินแห่เนาะ ขึ้นมาปลูกยังบ่ได้ก็เลยปลูกต้นไม้ใส่
เป็นโคกหินเนี่ย
ปรากฏว่าปลูกต้นไม้แล้ว ต้นไม้มันใหญ่ครับคือปลูกบ่ได้ปลูกแบบทหารปลูกเลยปลูกอิหยังกับปลูกใส่ปลูกใส่ปลูกใส่เลยนะ
ยังครับผม รอก่อน
เอาบ่ได้ปลูกแบบเรียงแถว
อันนี้เขามีโครงการ
ครับ
เลี้ยงผึ้งนำแม่นบ่ครับ
แม่นครับตอนนี้นี่พาพี่พาน้องมาเมืองโครงการเลี้ยงผึ้ง เดี๋ยวพบกับทางคุณลุงเนาะ ผู้สิให้ ข้อมูลเรื่องของการ
อ๋อผู้เชี่ยวชาญด้านการเลี้ยงผึ้ง
เลี้ยงผึ้งครับ
เพิ่นได้ไปอบรมมาจากไสเนาะ
ศูนย์เกษตรภูสิงห์
อ๋อ
อำเภอภูสิงห์ครับ
เพิ่นก็เป็นสมาชิกของน้องนาน้ำกันกับเฮา
แม่นครับ
เดี๋ยวมาพ้อกับเพิ่นเลยเนาะ
ครับครับ
สวัสดีครับคุณลุงครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้แนวคิดมาจากไสครับในการเลี้ยงผึ้งเนี่ย
ได้แนวคิดมาจากได้ไปอบรมครับพอดีท่านประธานชวนไปที่เกษตรภูสิงห์ก็เลยไปได้อบรมการเลี้ยงผึ้งมานี่ก็เป็นโอกาสที่ดีท่านประธานเห็นดีเห็นงามนำคืออยากเอาความรู้มาถ่ายทอดสู่พี่น้องชาวโคกหนองนาของเรานะครับพี่น้องเกษตรกรของเรานะครับ เพื่อได้ต่อยอดร่วมกันครับเดี๋ยวเพื่อศึกษาเรียนรู้นำกันครับ
ครับ ครับเดี๋ยวอธิบายวิธีการขั้นตอนต่างๆให้พี่น้องเฮา
อันนี้
ได้ฮู้เบิ่งล่ะ นะครับ
มาสถานที่นี่เนาะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องวิธีการตั้งกล่องนะครับ
เพื่อ
เดี๋ยววิธีการอย่างอื่นเดี๋ยวค่อยไปคุยกันที่อื่นการตั้งกล่องจริงๆตรงนี้คืออยากให้ต่ำกว่านี้ครับเพื่อในการเฮาสิจัดตั้งกล่องเวลาเปิดฝาเปิดหยังสินะครับเดี๋ยวขออนุญาตลงเด้อ
เปิดง่ายวันเถอะ
อันนี้คือการฝนนี่สิครับเวลาสมมุติว่าถ้ามีผึ้งเข้าแล้วเขาถ้าจะเปิดบริหารจัดการมันจะง่ายครับต้องให้ต่ำกว่านี้ครับ อันนี้มันสูงไปหน่อยหนึงครับ
ที่ระดับนี้พอดีนะ
แล้วก็ ประมาณเมตรหนึ่ง แล้วสถานที่ที่เหมาะที่สุดก็คือในบริเวณข้างหน้านี่ให้มันเป็นที่โล่งครับ
ที่โล่ง
บ่ให้อับเพราะว่าผึ้งเขาจะมาหากินนะครับเขาจะได้กลิ่นไขผึ้งกับฟีโรโมนที่เราล่อเขาไว้ สาเหตุเอามากองมากคืออย่างเขาสะดวกที่จะเข้ามาอยู่อาศัย แล้วก็ถ้าได้เขาได้กลิ่นไขผึ้งกับฟีโรโมนเขา จะรู้สึกถึงความปลอดภัยว่าเคยมีผึ้งเข้ามาอยู่
เดี๋ยว <coughs> ไอ้ฟีโรโมนนี่มันคืออะไรมันคือหยังเนาะ
ฟีโรโมนคือสารสกัดที่เฮ็ดมาจากรังผึ้ง
น้ำผึ้งนั่นแหละ
ครับ
ทำมาจากน้ำผึ้ง
ผึ้ง
ขี้ผึ้งบ้านเจ้า
ขี้ผึ้งนะครับผึ้งที่เขา
ครับ
คันเอา
คันเอาหัวน้ำแล้วนะครับ มันจะเหลือตัวห้างเพิงครับ
เหลือไขมันเหลือไขมัน
ไขมันครับวันนี้เขาไปต้มให้เกิดไขเหมือนเทียนครับเขาเรียกว่าไขผึ้งคือเทียนเนี่ยครับดีๆเทียนตัวนั้นเอามาขัด ขัดถูในกล่องเนี่ยเพื่อที่จะให้กลิ่นของผึ้งนี่เข้าไปอยู่ในกล่อง และจะขับกลิ่นสารเคมีออก ตัวฟีโรโมนนี่คือเขาจะไปหมักต่อจากที่ต้มน่ะ ไปหมักต่ออีกเดือนหนึ่งครับ เพื่อให้มันเป็นน้ำฟีโรโมนน้ำคือเหมือนน้ำหอมเหมือนอย่างเฮานี่แหละ
เดี๋ยว ลองเว้าชัดๆให้พี่น้องเฮาได้ฟังอีกทีหนึงเบิ่งว่า ฟีโรโมนหรือฟีลีโมนหรือหยังต่างๆมันเป็น อันนี้ <laughs> ญาติพี่น้องสงสัยนะเพื่อไปหาซื้อหาหยังสิบอกเขาบ่ถูกนะ
ไปซื้อจากได้จากไส
มีขายไหมเอาเอกสาร
ว่าง่ายๆคือภาษาบ้านเฮาคือกลิ่นผึ้งครับ
กลิ่นผึ้ง
กลิ่นผึ้งที่เขาจะทำให้เขาว่ารู้สึกว่าปลอดภัยที่เคยอยู่อาศัย
อันนี้หาซื้อนำท้องตลาดได้บ่
นี่ครับสั
บ่
บ่
สั่ง
่งจาก
ต้องสั่งจาก
ทางศูนย์ครับ
ผู้เลี้ยงผึ้ง
ครับ
ศูนย์เลี้ยงผึ้ง
สั่งผู้เลี้ยงผึ้ง
สั่งจากศูนย์ภูเขาเลี้ยงผึ้ง
แม่นครับ
ครับครับ
คันบ่ ฮู้แล้วสามารถ
ติดต่อมาทางนี้
สั่งจากไผได้อยู่นี่
ครับ
ติดต่อผ่านท่านประธานชัดชัยก็ได้ครับ
ครับครับ
ในกลุ่ม
ติดต่อผ่านท่านชัดชัยเนาะ
ได้ครับ
ครับ
มันจะมีเด็กสองส่วนครับมีฟีโรโมนเป็นขวดฉีดคือฉีดสเปรย์ฉีดน้ำหอมมาเนาะ เวลานะครับก็ฉีดหล่อมันทั้งหน้าทั้งข้างแต่ว่าตัวที่ใส่ก่อนคือ เอิ้นว่าไขผึ้ง
ไขผึ้ง
ไข่ผึ้ง
ไขผึ้งนี่ก็คือถ้าข้างในแล้วก็
ถู
ใช้ เนี่ยครับถ้าข้างในแล้วก็ถ้า
ถ้าบริเวณฝานี่ครับสำคัญคือเวลาผึ่งมาจะมาเกาะห้างอยู่ตรงนี้ครับ
รอบๆเนี่ย ครับ ครับ
แบบที่เราเห็นแบบที่เป็นค้อนกับมีต่างหากอันนั้นคือขั้นตอนมันจะยุ่งยากแต่ถ้าเราทานี้ปุ๊บ
อ่า
อ๋อมันจะ
เวลาผึ้งมาเขาจะเกาะทำรังตรงนี้
จะได้กินเอง
เขาตีของ
ครับ
เป็นแผงเป็นแผงเป็นแผงอยู่นี่ครับ
เขาเอง
ตัวนี้ไม่ต้องใส่คอน
ไม่ใช่ไม่ต้องครับ
บ่ครับ
ตัวนี้เขาจะมาเกาะกับฝาเราเลย
เพราะถ้าแล้วเราใช้ความร้อนเนาะเพื่อที่จะฆ่ากลิ่นฆ่าเชื้อไม่อัดนะ
ไม่อาจ
พอแม้มันสิไม่กินเขาเคลือบน้ำยามา
อันนี้วิธีการทำกองนี่สิไปอธิบายทีหลังแม่นบ่
ครับ
ครับอยู่
แม่นครับแม่น
ครับ
พอเราก็ใช้ความร้อนเผาให้
ให้ขี้ผึ้งละลาย
ขี้ผึ้งละลายเข้าไปข้างใน
นี่เผาแล้วใช่ไหม
เอาแล้วครับ
ไม่เห็นมีรอยไหม้เลยล่ะ
เอาแล้วตัวนี้
ใช้แก๊สครับ
ฮะไม่
ใช้แก๊สลนครับมันจะมีแก๊สมือครับ
ลนเฉยๆเดไม่ได้เผาลน
ครับ
เดี๋ยวผมมีตัวอย่างให้ครับผมมีตัวอย่างให้
แก๊สกระป๋องแก๊สกระป๋องครับ แก๊สกระป๋อง
น้ำผึ้งมันซึมเข้าไปใน
ซึมเข้าไป
ให้มันซึมเข้าเนื้อไม้เพื่อหนึ่งขับกลิ่นไม้กลิ่นสารเคมี
ลนให้น้ำผึ้งซึมเฉยๆ
อืม
เพื่อให้กลิ่นไขผึ้งซึมเข้าไปนี้เพื่อผึ้งเข้ามาเขาได้กลิ่นเขาก็จะเข้ามาอาศัย
ซึมเข้าไป ครับ
จริงๆไม่ใช่แค่ใช้ได้แค่ไม้อัด
ไม่เผาแค่
ไม้ทั่วไปก็ใช้ได้ไม้ฝาเก่าไม้อะไรก็ได้ยางรถยนต์ก็เข้ากระถางดอกไม้ใหญ่ๆเข้าได้หมดครับ
น้ำผึ้งมันละลาย
แต่เพื่อความสะดวกก็คือใช้ไม้อัด
ครับ
นะครับ
คือเวลาทาก็จะเน้นตรงฝา
ตรงฝากับข้างในด้านหน้าตรงข้างเข้านี่ครับกับข้างหน้า
แล้วก็ตรงข้างๆแล้วก็ข้างหน้า ตรงข้างหน้าทางเข้า นะครับ
เวลาเขาบินมาสำรวจเขาจะมีผึ้งสำรวจตัวนี้
ครับ
อันนี้
กลุ่มมานี่เขาก็จะมาสำรวจ
เฮาบ่ต้องเอาผึ้งมาปล่อย
ครับ
เฮาล่อผึ้งจากธรรมชาติ
แม่นครับ
ธรรมชาติ
แม่นบ่ครับ
ก็เรียกว่าผึ้งทหารก็จะมีผึ้งทหารมา
เอาล่อผึ้งจากธรรมชาติเข้ามาทำรังอยู่ในนี้
survey ก่อน
ครับ
ครับ
แล้วอะไรที่เพิ่นบอกว่านางพญานะ
คือถ้า นางพญาเนี่ยเขาจะมาเองพอเราได้ตัวเขาเรียกว่าตัวล่อเนาะตัวล่อเสร็จก็เข้ามาเนี่ยผึ้งเขาบอกว่าเอ้เขาเคยได้อยู่ ลองสังเกตหลักธรรมชาติก็คือ ไปยังเวลามีผึ้งอยู่แล้วปีต่อไปเขาจะมาอยู่ตลอดก็คือเขาได้กินเขารู้สึกมีความปลอดภัยนะตัวนี้ก็เหมือนกันเราก็ใช้กลิ่นล่อเขา นะครับพอเราเผาเสร็จทีนี้เรามาตั้งเสร็จเราก็ฉีด ฟีโรโมนที่ว่า
ฉีดฟีโรโมนครับ
ฉีดโดยเฉพาะเน้นตรงนี้ครับเน้นตรงด้านนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ตรงรอบข้าง แล้วก็ตรงด้านในเพื่อเขาได้กลิ่นของเขาเองนะให้เขาเข้ามาข้างใน นะครับฉะนั้นมันจะใช้อยู่สองส่วนคือ ตัวห้างเพลิง ใช้ไฟเนาะ
ไขผึ้ง
ตัวไขผึ้งใช้ไฟโลนให้มันซึมเข้าไปข้างในแล้วก็ตัวฟีโรโมนก็คือทาพ่นบริเวณรอบนอกนะครับมันจะเป็นขวดสเปรย์
กับฟีโรโมน
นะครับรอบนอก ก็ถ้าเขาไม่เข้าก็อาทิตย์หนึ่งก็มาย่ามทีนึง
อาทิตย์หรือ2อาทิตย์
บอกเขาก็มาฉีดไหม
ครับมาทำซ้ำครับเพื่อให้เกิดความสะอาด
ครับ มาฉีดไป
ศัตรูของผึ้งก็คือหลักๆคือจิ้งจกกับมด
มดครับปัญหาคือต้องการให้ได้หมด
กันมดให้ดีครับ เราต้องเอาน้ำมันเครื่องเก่ามาพัน
มันกิโลมันเก่า
กันไว้แล้วก็มีมด
อันนี้ใส่ช็อก
ได้ช็อกอันนี้ก็ช็อก
การช่วยกันมดระดับหนึ่งแล้วก็
บ่ให้หมดออกมา
ครับ
ตัวนี้อย่าให้ติดกิ่งไม้
ครับ
มดจะเข้าได้
จะเข้า
ตัวสำคัญคือจิ้งจกกับมดครับศัตรูหลักๆ
ทีนี้ถามว่าถ้าเขามาอยู่เสร็จ เขาก็มาต้องมาเที่ยวมาเปิดเขาได้เพราะเขาไม่ชอบให้
มารบกวน
คน รบกวนนะ
อ่ะ
ก็
มาเบิ่งซื่อ
มาเบิ่งซื่อๆได้อยู่ครับ
ว่ามันหน่อยมันหลาย
จักเดือนจังสิเก็บได้บัด
ถ้ามันหลายมันจะออกมา
อย่าทำเสียงดังให้เขาตกใจ
ตอมกันอยู่ทางเขา เสียงดังบึ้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 ง
ถ้าเขาอยู่สังเกตยังไงมันก็จะมีเข้าเข้าออก
บิน
พี่
ออก
มันสิบินเข้าบินออก
น้องครับ
วิ่งเข้าวิ่งออกเราสังเกตอย่างนี้นะ
ครับ
อันนี้คือมันกองนี่ยังบ่ทันสมบูรณ์แม่นบ่
ตัวนี้คือรอเวลาครับ
บ่มันบ่ทันสมบูรณ์แม่นบ่
สมบูรณ์แล้ว
สมบูรณ์
สมบูรณ์แล้วลุง
ไหม
ขา
บ่เห็นชานพักอยู่ตรงนี้
ยาง
โอ้
ขายื่น
อ๋อตรงนี้
มองยื่น มองยื่นไม่
แล้วแต่
ตัวนี้ว่า
มี
หรือเปล่า
แล้วแต่
กับ
ลุงบ่เห็นชานพัก
หลายสูตรหลายสูตรหลายสูตรหลาย
อ๋ออันนี้จริงๆ
บ่
สูตร
มันต้องมีมัน
เขาจะเรียกว่าชานเขาเรียกรันเวย์
รันเวย์ให้ลง
นี่นะ
เวลาเขาบินมาเขาจะมีที่เกาะ
ก่อน เกาะก่อน
เกาะ
เดี๋ยวผมทำ
เมื่อย
ตะวัน
มาอยู่มีอยู่ครับ
เมื่อยมากกับมาพักก่อนเดี๋ยว
เอา
เพราะว่าเขาจะบินมาหลายตัวพร้อมกันหลายๆตัว
มา หลายสูตรนี่ได้แหละ
ลุ
มาปุ๊บเขาจะต้องมีที่เกาะ
งเป็นคนขี้สงสัยนะ
มาเกาะเขาก็จะเรียงแถวกันเข้า
สงสัยได้ แล้วก็อันนั้นเขาบ่มีให้ฮู้
เขาเรียกรันเวย์
รันเวย์รันเวย์
บ่ให้ฮู้แสงเขาไปนำเด้อเขาให้ปิดให้มีข้างล่าง
บ่แม่นคือพี่น้องเฮาที่มาเบิ่งนี่ต้องได้รับองค์ความรู้ไปเต็มที่
ดีครับเดี๋ยว
เขาอยู่
เพื่อไปปฏิบัติจริง
เรื่องรายละเอียดก็จะอธิบายตรงนู้นอีกหนึ่ง
ใช่ครับแล้วก็ส่วน
เพื่อบ่ต้องจ้างเขาเฮ็ดบางคนก็เฮ็ดเอง
ด้านหน้า ด้านหน้ากล้องเนี่ยปกติ ตรงด้านหน้ามันจะมีชาติ
ครับ
คือปกติมันจะยาวกว่านี้นะ
ยาวมา5 เซน
เอาโต๊ะเรียบร้อยมาตั้ง
บอกว่า
เดี๋ยวขนาดของกอง
เดี๋ยวผมอธิบายเรื่องการตั้งกล่อง
เดี๋ยวขนาดของกองนี่ทางวิทยากรเพิ่นสิ
ไปเฮ็ดจะได้
เพิ่นสิไปสาธิตอีกเทื่อนึงเนาะ
สามารถทำได้เลยครับ
ครับ
ใหญ่เล็กไม่จำ
ไม่จำเป็นครับ ขนาดไม่
ขนาดไม่ได้
ตายตัวครับ
บ่ได้ตายตัวแต่ว่าใหญ่มากมันก็เปลืองของ
ไม้ก็เป็นไม้ฝาบ้านเก่าหรือไม้อะไรที่เรามีอยู่ก็ใช้ได้หมดครับ
แต่ที่เราทำขนาดนี้เพราะว่าไม้อัด ขนาดหนึ่งเนาะ เมตร 20กับ2 เมตร 40ถ้าตัดให้มันได้4แผ่น
สี่กล่องสี่กล่อง
พอดี ตัดเศษตัดเกินก็คือเสียนะ
บ่พอ
เราก็ตัดให้มันได้สี่อันชุดพอดี นะครับก็เลยเป็นที่มาว่าก็ยังไม่ต้องได้ขนาดนี้ ถ้าจะเอาเล็กกว่านี้ใหญ่กว่านี้ก็แล้วแต่
ก็ได้แล้วแต่
ผู้ใดบ่เข้าใจต้องถามเลยได้นี่
แล้ว เอาหลังคาคุ้มเห็นอย่างคะ
กันฝนครับ
โอ้กันฝน
กันฝน
ไม่อาจโดน
เพื่อ
มันจะอยู่ถ้าลมมามันจะ
ที่จริง
อ๋อหาขอนใหม่มาหาขอนใหม่มาว่างทับอีกทีนึงก็ได้
เขาทำเขาต้องให้แข็งแรงมั่น
เอาก้อนดิดก็ได้
ลม
หลังคาหน่อยเนาะ
ได้หมดครับได้
ไม่ถึงไม่ได้ทำเป็นหลังคาเป็นเขาใส่ก่อนเลย
เฮ็ดอันนั้น
ใส่กระเบื้องเก่า
ครับยังไงก็ได้กันน้ำครับเป็นหญ้าคาก็ได้ครับหญ้าคาหรืออะไรก็ได้กันฝนครับ กันฝนเราไม่ให้โดนความร้อน เดี๋ยวผมจะเล่าอีกเรื่องหนึ่งคือ เวลาตั้งกล่องไม่ให้โดนแสงแดดมาก เพราะว่าถ้าอากาศร้อนเขาจะไม่อยู่ครับขอให้มีร่มเงาอยู่ใต้ต้นไม้ สมมุติว่าต้นไม้ที่เรามีอยู่อย่างนั้นนะครับ เราก็ตั้งหันหน้าออกจากต้นไม้ ให้บริเวณข้างหน้าเป็นที่โล่ง อย่าตั้งในที่อับ นะครับ
หันไปทางไหนก็ได้
ทางไหนก็ได้ครับ นั่นแหละให้ห่างจากต้นไม้หน่อย เพราะว่ามันจะมีศัตรูพวกมดพวกแมงพวกอะไรมันจะขึ้นง่าย ให้ห่างประมาณเมตรหนึ่ง
วันนี้ระยะเวลาที่ผึ้งเขาจะทำให้มีน้ำหวานนี่ใช้เวลาเท่าไหร่
อันนี้ก็มีคนสมัยเก่ามานำ
อันนี้
คือจดเอา
เดี๋ยวเรื่องรายละเอียด
แทนที่สิบันทึกเป็นคลิปวิดีโอ
เป็นครับ
มาจดเอา
จดเอา
นะครับ มีคนสมัยแต่เก่านำ
วางเดือนพฤศจิกาเนาะพฤศจิกาทีนี้ก็จะเก็บตัวไหนก็ไปเก็บว่าเดือน5
เมษาเนาะ
ถ้าเลยเดือน5นี่ก็คือ เวลาฝนตกซึ่งไม่ดีแล้วเพิ่งเสียแล้ว ฉะนั้นปีหนึ่งเนี่ยเราก็จะเก็บได้อยู่ครั้งเดียว แต่กรณีว่าถ้าไปวางไว้ซ่านเหล่าซ่านเพื่อนเขามาอยู่กับอยู่ได้อีกครับ กรณีหลายคนกับ เห็นน้องเขาทำ200กล่องเนาะเสร็จแล้วเขาก็ไปกองไว้บางทีเขาก็ตามไปอยู่ก็มีอะไร อันนี้แต่เราต้องเก็บเพราะว่าถ้าไม่เก็บเวลาถึงแดดถึงฝนเนาะถึงฝนมันจะผุ แล้วก็ไปเก็บรักษาทำความสะอาดเสร็จแล้วปีต่อไปแล้วก็มาวางใหม่
เพราะว่าปีหนึ่งมันจะได้แค่ครั้งเดียว
มันจะเป็นฤดูครับ
เป็นฤดู
พวกผึ้งพวกมิมพวกผึ้งหลวงผึ้งโพงนี่เขาจะมีฤดู หลังจากที่ว่าเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จมันจะมีดอกไม้มีอะไรบาน เขาจะออกมาจากป่า หน้าฝนนี่เขาจะเข้าไปจำศีลไปสร้างรังในป่า
เราต้องปลูกดอกไม้ไว้ในสวนด้วย
ดีครับ
ถูกต้องครับ
ล่อแมลง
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 ปลูกดอกไม้ปลูกดอก
ต้นไม้
กาแฟปลูกเนี่ยครับรวงข้าว
ที่จริง
ก็ถือว่า
ที่จริงวิธีการที่ถูกต้องคือเราเป็นโคกหนองนาเรามีสวนอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ ไม้ผลเราปลูกอยู่แล้ว ไม้ผลแต่ละชนิดทุกชนิดนี่มีดอกอยู่แล้วใช่ไหมล่ะเราไม่จำเป็นต้องไปปลูกดอกไม้เพิ่มเติม ได้หมด ปีกล้วยดอกมะพร้าวดอกมะม่วงดอกบักสีดา ดอกบักนาวอะไรนี่ได้หมดละ คือข้อดีของเขาก็คือเขาช่วยผสมเกสรให้เรา
ใช่ตัวนี้แหละที่เราจะได้ผมเพิ่มผลผลิตก็คือเข้าไปช่วยผสมเกสรดอกไม้ให้เรา
ใบยางพาราใบอ่อน
อย่างเช่นทางภาคเหนือเขาจะเลี้ยง ผึ้งสวนลำไยอย่างเงี้ยเนาะเราก็ไปเป็นร้อยร้อยลังอย่างเงี้ยนะครับมันก็
สวนยางพารา
เกสร
ก็ได้ครับ
เอ๊ะแล้วมีไอตัว ค่าเฉลี่ยของมันไหมหนึ่งกล่องเนี่ย ปริมาณน้ำผึ้งที่เราจะได้นะมีไหมหนึ่งครั้งเนี่ยเราจะได้จาก
ครับที่น้องก็ให้ข้อมูลมาต่อกล่องเนี่ยเขาได้อยู่ประมาณ 10 ถึง 15 ขวด
สูงสุดครับ
ต่อกล่องนี่นะ
ต่อกล่อง
ขวดเราขวดกลมนะครับ
ขวดกลม
ต่อกล่อง
ขวดละ500
มันจะ
เป็นน้ำผึ้ง
ต่อกล่อง
10 ขวดก็5,000
ต่อกล่องต่อครั้งที่เราเก็บเกี่ยวใช่ไหม
มันเก็บได้หลายรอบครับ ถ้ามันเต็มปุ๊บเขาก็จะเก็บแล้วเขาจะเหลือไว้รวงหนึ่งเพื่อให้เขาได้ขยายรังต่อ
มันหลายหั่ง
ก็คือวิธีการเก็บเขาก็จะไม่บีบ หมายถึงว่าพอเขาพลิกเสร็จเขาก็จะปาดเนาะปาดแล้วไปปาดตรงหัว
หัวหน้า
ตรงหัวหน้ำ
หัวหน้าหัว
หัวหน้ำกับอันนี้เขาจะแยกส่วนออกแล้วก็ปล่อยให้มันไหลเอง
ร่วง
เพราะว่าที่ไหลเองเพราะว่ามือเรา
มันจะได้กรองด้วย
มือเราเนี่ย
ไม่ให้มือสัมผัส
ไปสัมผัสถ้าสัมผัสปุ๊บ
มันจะบูดเกิดแบคทีเรียเกิดเชื้อโรคเกิดอะไรครับ
เขาก็เลยปล่อยให้มันไหลธรรมชาติ
เขาจะตัดใส่ถุงครับ ตัดใส่ถุงขา
แขวนไว้เลย
แขวนไว้ แล้วก็เจาะรูเล็ก ๆ เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวไปคุยกันที่นู่นครับ
เป็นต้นมีคำถามอะไรไหมครับ ตรงนี้วิธีการตั้ง
วิธีการตั้งถามได้
เขาเฮียนหัดเขาเฮียนรัดเลยนี่เขาเศร้า
สงสัยถามได้ครับ
สะอาดว่าท่านเรียบร้อยก็เลยพามาเมือง
ตรงนี้ถ้าสมมติว่าเราตั้งแล้วเราไม่ขีดอย่างนี้เราก็เอาสามารถเอาน้ำมาวงรอบ
ได้ครับ
เนาะ
ขอให้ไม่ให้มีมดขึ้น
จะทน
ครับ อะไรก็ได้ไม่ให้มดขึ้นปูนใส่ท่อใยหินก็ได้ ท่อ PVC ก็ได้ ท่อ VC กรอกปูนเข้า
ดีที่สุดท่อ PVC
หรือ
ใหญ่
ท่อปูน ที่เหลือใช้ก็เอามาวางได้
เสาปูนที่มันมีขา มีตีนมัน
ตัวนี้
พลิกตีน
ของเก่ามันก็ไม่ได้จำเป็นว่าจะตั้งสูงตั้งต่ำตั้งเตี้ย
ไม่จำเป็นครับแล้วแต่สะดวกเราครับ
แล้วแต่สะดวก
ครับ
นี่อาจารย์ที่เราอย่ามันลงมาลงเลยเพราะเราตอกตะปูยึดไว้ด้วยนะ ฝนมาลมมากับบ่ลงนะ
ความจริงค่ะเฮาเฮ็ดตำขึ้นก็ได้เนาะเพราะว่าเรา
ได้ครับประมาณเมตรหนึ่งเวลาเรามาเปิดฝาเปิดอะไรมันจะง่ายขออนุญาตเลยเดี๋ยวผมจะอธิบายต่ออีกคือถ้าเราไม่แน่ใจว่า ผึ้งเรามีกี่รวง เราเปิดดูได้ครับกลางคืนผึ้งจะเข้ารังหมด แต่ถ้ากลางวันก็คือเราต้องใส่ชุดป้องกัน คือใส่หมวกคลุมที่มีตะข่ายนะ เราเปิดดูได้ครับ
เขาก็ห่วง
ใช้โดยใช้ไอ้นั่นน่ะควันนะครับ
พ่น
ที่มี
หรือเป่าควันซะหน่อย
พอเราเป่าควันเขา
ท่องน้ำ
ธรรมชาติของผึ้งนี่
ใส่คาถาได้บ่
ได้ครับ ธรรมชาติของผึ้งนี่ ถ้าเราเป่าควันเขาจะหดตัว ไม่เหมือนผึ้งหลวงครับผึ้งหลวงพอโดนควันนี่มันจะแตกคือ
แตก
มิ่มคือกันครับ มิ่มพอโดนควันมันจะหด
หดตัว
ผึ้งโพรงคือกันครับ พอเราฉีดไอ้ควันอ่ะเข้าในรูนี่เขาก็จะหด เราก็สามารถเปิดดูได้ เปิดดูว่ามันมีเยอะมีน้อย เพราะว่าประสบการณ์เรายังมีเราเปิดดูได้ แต่เราจะบ่อย เพราะว่าเป็นการรบกวนเขา
เปิดเสาแรงเสาแรงเขาบ่อยู่
เปิดแค่ยก
ถ้าสมมติว่าเราตั้งอยู่ตรงเนี้ยแล้วอีกจุดหนึ่งที่เราตั้งจะต้องห่างกันไกลแค่ไหนอะคะ ถ้าสมมติเรามีป่าแบบเนี้ยค่ะ
ไม่
ไกลแค่ไหน
ปริมาณผึ้งกับแหล่งอาหารเขา แล้วข้อดีของถ้ามีข้าวกล่องหนึ่งนี่เขาจะขยายรังได้ไม่ต่ำกว่า4-5 รัง เขาจะผลิตแม่นางพญาขึ้นมาอีก พอมีนางพญาขึ้นอีกตัว เขาก็จะเอานางพญาขึ้นไปสร้างรังใหม่ เพราะฉะนั้นกล่องที่อยู่ใกล้เนี่ยเขาจะขยายรังไปเลยครับ ทางวิทยากรทางอาจารย์ท่านให้บอกว่าอย่างน้อย4-5 รัง ขยายจากรังเดียว
เข้ามาครับมาก็มา
แล้ววิธีการก็มีอีกนะครับ โดยการแยกก็ได้ แยกเองเราบังคับเขานี่แยกแม่นางพญาออกไปก็ได้ มันก็จะมีขั้นตอนการทำงานอีกอย่าง เราต้องศึกษาหาข้อมูลด้วยครับ ถ้ารอให้เขาแยกเราก็ได้ แต่ถ้าเราแยกเองก็ได้ ครับ อยากได้เยอะ แต่มันก็จะมีปัญหาตามมาว่า แยกไปแล้วบางทีเขาก็ไม่อยู่ครับ มันต้องมีนางพญาอยู่ในรังเดิมด้วย แล้วก็นางพญาตัวใหม่ไป มันจะมีหลอดนางพญาที่ตัวใหญ่ๆครับ มันจะมีหลอดใหญ่ ตัวนั้นก็จะย้ายไปทั้งรวงเลย เพื่อล่ออีกส่วนหนึ่งออกไป อันนั้นคืออีกขั้นตอนหนึ่งครับ ครับขยายรังหนึ่งถ้าเขาเข้ามาอยู่นี่ มั่นใจได้เลยว่าไม่ต่ำกว่า3-4รังเขาจะขยายตัวออกไป ให้แต่เราสร้างแหล่งอาหารให้เขาได้ แล้วก็สำคัญคือต้องอยู่ใกล้น้ำเพราะเขาจะกินน้ำตลอด
แล้ว กล่องใหม่ที่อยู่ตั้งอยู่ข้างๆเราต้อง
ใช้เหมือนกันหมดครับครับ
เพื่อจะล่อให้เขารู้สึกว่ามันมีความปลอดภัย
ครับ ใช่ครับ
รู้สึกว่ามีเคยมาอยู่แล้วประมาณนี้
ครับ
อย่างที่บอกว่าเขาจะมีทหารเนาะมีผึ้งทหาร มา survey ก่อน ถ้าได้ปุ๊บเขาก็จะไปบอก นางพญาก็จะหามกันมานะครับ มาอยู่
เหมือนหนังจีนนะเขาจะมีแค่หามนางพญามาครับนั่นแหละ
เหมือนนางจีนเลยใช่ หามอีหลีเลยหามนางพญานางพญาจะไม่บินไม่เก่ง
นางพญามีหน้าที่คือผลิตลูก
ผลิตลูกอย่างเดียวนางพญา
อย่างเดียว ผลิตประชากร มีผึ้งงานผึ้งตัวผู้ก็ไว้ผสมพันธุ์ผึ้งงานก็
ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับเนาะ
ทำงานแล้วก็ผึ้งทหารปก
<coughs> เป็นสิ่งที่ดีที่เอามาเผยแพร่
ป้องอาณาจักร ผึ้งทหารก็มี
เอามาเผยแพร่เอามาแบ่งปันให้พี่น้องโคกหนองนาเฮานะครับเพื่อสิได้มีอาชีพเสริม
ผึ้งเนี่ยถ้านานๆถ้าเราไม่
นะครับนอกจากการปลูกป่าแล้วก็ยังเฮาก็สามารถ เลี้ยงผึ้งได้นำ นะครับเนาะก็สิเป็นรายได้เสริมอีกทางหนึ่งให้กับพี่น้อง ชาวไร่ชาวนาพี่น้องเกษตรกร
สุดยอดเลยพวกนี้
นะครับ
เขาจะเลี้ยงในป่ายางป่ายางแล้ว
ก็ ถือว่าดีมากๆนะครับเนาะถือว่าเป็นโครงการที่ดี
เขาจะไปกินเกสรยาง
นะครับบ่ต้อง มันบ่ต้องลงทุนนะครับเนาะเพียงแต่ลงแรงแหน่นิดหน่อย
เขามากินครับเขาบินหากิน
วัสดุอุปกรณ์ที่เฮาเอามาเฮ็ดนี่ก็เป็น
ระยะการหากินเป็นกิโลครับ
เฮาหาได้นะครับจากเรือนจากหยังเฮาบ่จำเป็นต้องไปซื้อก็ได้นะครับ
ผมเลี้ยงต่อนี่
คันผู้ใดบ่มีของอยู่ในเรือนก็ไปซื้อก็บ่แพงนะครับไม้อัดแผ่นหนึ่ง
มีคำถามอะไรไหมครับเดี๋ยวไม่มีคำถาม
ก็สามารถเฮ็ดได้
ถ่ายรูป
4นะครับเฮ็ดได้
มา
น้ำผึ้งหน่อย
ครับ เดี๋ยวค่อยไปถามรายละเอียดอีกทีหนึ่งนู่น
4กล่องนะครับเฮ็ดได้4 กล่อง นะครับ โครงการนี้มีโครงการเลี้ยงผึ้งนี่มีพี่มีน้องเฮาเข้าร่วมโครงการหลายปานใดแล้ว
ตอนนี้นี่จากเดิมที่เฮาไปอบรมจากศูนย์เกษตรภูสิงห์ มา10เจ้าตอนนี้กำลังขยายมาเป็น50ไร่
50 ไร่
ครับ 50ไร่สำหรับแปลงพี่น้องโคกหนองนา ที่มีสวน มีไม้สูงกลางต่ำเตี้ยเลี่ยดินนี่แล้วคือมันเป็นแหล่งอุดมสมบูรณ์ สลับกันเป็นที่อยู่อาศัยของผึ้ง นะครับ ก็เลยว่าตัวนี้คือ โครงการที่ต้องการเสริมอาชีพเนาะ
อืม
เพราะว่าผึ้งเนี่ยเราไม่ได้ลงทุนอะไรเลยแต่ว่าทำกล่องเขาอยู่ ก็มาเพิ่มรายได้ให้กับ สมาชิก นะครับเพราะว่า ขวดหนึ่งจากขวด300ขวดละ300นี่ก็ถ้าห้างหนึ่งได้10ขวดก็ได้3,000ต่อปี ก็ถือว่าเป็นการเพิ่มอาชีพเพิ่มรายได้นะครับนอกจากที่พี่น้องเฮ็ดโคกหนองนาอยู่แล้วนะครับ
กล้องลุงเทียน
แล้วคันพี่น้องอยากมาเยี่ยมชมศึกษาเรียนรู้นี่มาได้บ่ครับ
มาได้ครับมาได้ครับนะครับก็มาที่ ติดถนนเมืองจันทร์ อุทุมพรกมที่ 2.5 จากแยกไฟแดงอุทุมพรมานะครับข้างหน้าก็จะเป็นอาคาร ข้างในก็จะเป็นที่ สระที่หนอง แล้วก็ผลไม้รากไม้ครับปลูก
ยังอยู่ตัวนึงเนี่ยนะ
เบอร์โทรนะครับหาพี่น้องอยากมา
ใกล้ๆกัน
ครับ
เล่นนำ
พี่น้องมาเล่นน้ำกะโทรมาถามกันก็ได้ครับ 099
เก็บแวะเข้าไป อะไรครับ ธกส อบรมเกษตรกร ไป
473 3447
กินข้าว
ครับ
ครับขอบคุณครับทัดครับครับ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ